ก็มากันที่คู่ชกของ Knockout CPF กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็มาพูดถึงแบบละเอียดเลยเนาะว่านักชกนี้คนนี้นี่ก็ ประวัติการชกเป็นอะไรยังไงกันบ้างครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @24PY ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ก็นักชกญี่ปุ่นรายนี้นะครับโชกิชิ อิวาตะนี่ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นนักชกที่จำนวนการชกของเขาเนี่ยค่อนข้างจะต่อยไม่ถึง 20 ครั้งนะ แต่ว่าก็เป็นนักชกที่ฝีไม้ลายมือใช้ได้ แล้วก็ผ่านการชิงแชมป์โลก ถึง 2 ครั้งเลยนะกว่าจะได้แชมป์โลกเนี่ยสถิติการชกก็อย่างที่เห็นกันก็คือชนะ 15 ครั้ง แล้วก็แพ้ 2 ครั้ง แล้วก็เป็นการชนะน็อก 12 ไฟต์ซึ่งก็ถือว่าเป็นนักชกที่พลังกำปั้นหนักเรียกได้ว่า 80% ของ KO เลยเนาะก็พลังกำปั้นก็ถือว่าหนักใช้ได้แล้วก็เป็นมวยถนัดขวาเนาะปัจจุบันก็อายุ 29 ปี ส่วนสูงช่วงชกก็ลอยกว่าน็อกเอาท์เป็น 10 เซนเลยนะ ก็คือสูงถึง 163 เซนติเมตรช่วงชก 162 เซนติเมตร นักชกญี่ปุ่นรายนี้ผ่านการชิงแชมป์โลก 2 ครั้งด้วยกันนะกว่าจะได้แชมป์โลกเนี่ยโดยครั้งแรกนี่ก็เป็นการชิงแชมป์ในเส้นนี้นี่แหละ แต่ว่าครั้งนั้นก็แพ้ให้กับทางด้านโจนาธานกอนซาเลสนักชกจากประเทศรู้สึกว่าจะประเทศอะไรอะ เปอร์โตริโกเหมือนกันหรือเปล่าผมจำประเทศของนักชกรายนี้ไม่ได้ว่าอยู่ประเทศอะไรเดี๋ยวผมเข้าไปดูแป๊บหนึ่ง เปอร์โตริโกเหมือนกันก็นั่นนะครับก็แพ้คะแนนไปเป็นการชกที่ประเทศญี่ปุ่นนี่แหละแต่ก็ครั้งนั้นก็คว้าแชมป์โลกไม่สำเร็จก็แพ้คะแนนนักชกรายนี้ไป ส่วนไฟท์ที่ได้แชมป์โลกเนี่ยก็คือในการชิงแชมป์โลก ที่ว่างนะโดยชิงแชมป์โลกกับนักชกญี่ปุ่นด้วยกันเองก็เรียกได้ว่าก็แชมป์โลกไม่ไปไหนแน่นอนต้องอยู่กับญี่ปุ่นแน่นอน ในเส้นนี้ก็ครั้งนั้นก็ชิงกับทางด้านไจโรโนริ เอกา ฟังจากสำเนียงไม่น่าจะใช่อ๋อไม่ใช่ญี่ปุ่นเป็นนักชกจากประเทศสเปนแล้วก็เป็นรองอันดับหนึ่งด้วยนะรู้สึกว่านักชกรายนี้แต่ปรากฏว่า ทางด้านโชกิชิ อิวาตะเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปได้นะในยกที่ 3 ก็คว้าแชมป์โลก ที่ว่างมาครองได้สำเร็จไจโร่โนริเอกาเนี่ยเป็นรองอันดับหนึ่งนะถ้าผมจะไม่ผิดแล้วก็ ทางด้านโชกิชินี่เป็นรองอันดับ2แล้วมั้งอันดับ 2 อันดับ3แล้วก็ชิงว่างกันปรากฏว่าเขาก็ชนะ น็อกไปได้ในยกที่ 3 แต่ว่าในการชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกครั้งแรกเลย ก็เจอกับทางด้านเรเน่ซานเดียโกแล้วก็อย่างที่ทราบกันก็คือเจ้าตัวก็ แพ้คะแนนไปแบบสนุกตื่นเต้นก็ เรี่ยวแรงนี่ยังเหลือๆนะยังเดินได้อะไรได้ แต่ก็นั่นนะครับก็แพ้ เรื่องของความรวดเร็ว แล้วก็สปีดหมัดรวมถึงความแม่นยำก็แพ้คะแนนไป แล้วก็นั่นนะครับเจ้าตัวก็ หลังจากแพ้เมื่อปี 2025 เมื่อเดือนมีนาคมเนาะเจ้าตัวก็อุ่นเครื่องเอาชนะทางด้านเอ็ดวินคาโนเฮอร์นันเดสนักชกจากประเทศเม็กซิโกเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่ 7 เมื่อวันที่ 10 ตุลาคมปีที่แล้วเนาะแล้วก็นี่เลยครับก็เจ้าตัวกำลังจะได้โอกาสชิงแชมป์โลกเป็นครั้งที่ 3 แล้วก็ในรุ่นเดิมนี่แหละแต่ว่าเพียงแค่เปลี่ยนสถาบันเนาะก็คือการชิงแชมป์โลกกับทางด้านน็อกเอาท์ CPF ของเรา ซึ่งโอกาสที่เขาจะชนะก็อย่างที่ผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้ ก็ค่อนข้างมีโอกาสที่จะชนะสูง 60-70% เลยนะ เพราะว่าอย่างที่ผมได้บอกไป ได้เปรียบทุกอย่างอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังหมัด เรื่องของสภาพร่างกายสถานที่ รวมไปถึงอะไรหลายๆอย่าง เอาเป็นว่าคือเขาได้เปรียบเกือบจะครบวงจรเลยก็ว่าได้ ก็ต้องดูแหละว่าทางด้านทางฝั่งไทยก็คือน็อกเอาท์เนี่ยจะแก้เกมมาสู้กับเขายังไงบ้าง ก็ต้องรอลุ้นละกัน แต่ว่าส่วนตัวแล้วมองว่าเขาได้เปรียบมีโอกาสชนะเราสูงเลยถึง 60-70%ด้วยกัน ก็นี่แหละครับก็คือข้อมูล แบบเบื้องต้น เบื้องต้นก็ที่จริงไม่เบื้องต้นเราก็เจาะลึกทุกแง่มุมแล้วที่เขาได้ บันทึกเอาไว้ใน BoxRec เนาะก็ถือว่าเป็นนักชกที่ค่อนข้างอันตรายเป็นอย่างมากครับ